อันนี้คือโบอะไรครับ
โบลิ่ง
เรดโถ
โอ้
เรดโถครับ
ย โบรัน
โบริ่ง
ผมขอโทษผมลืม
จะกินอะไรครับ
เราจะมาเดินโดยการที่เราไม่มีมอเตอร์ไซค์ไม่มีรถไม่มีพยานพาหนะที่จะทุ่นแรงเราได้นะฮะเราจะเดินไปขอเพลงมีซ็อกเกอร์
เปิดได้
เอ้ก็เชียร์ยูโรเอโรซตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่ตึกเก้านะฮะคณะมนุษย์เก่าจะไม่เก่ามากนะฮะเพราะเรารักเราไม่เก่าเลย
ฟุตบอลนะ
ครับอย่างเฮ้ยรักสำหรับเฮ้ยอะก็อำเภอเนี่ย
ไลฟ์โค้ช
บ้านนี่มันยอมเข้าบอลไง
เดินไปแต่ละที่นะฮะเราก็จะเจอป้ายสัญลักษณ์ต่างๆรถมาครับ
รักรถนะครับ
รถมาเราก็ต้องระวังด้วยนะครับ อย่างนี้ฮะ คุณอ้ำ
ครับผม
นี่คือป้ายอะไรครับ
ไปอันนี้ระวังเนิน ลูกระนาดลูกอะไรวะ
อ่า เนี่ยแหละครับ นี่นะครับป้ายนี้ระวังอะไรครับ
อันนี้เขาบอกว่าแซกี้ครับ สี่แยก เออ
ว้าวว้าว
พี่ยงอย่าง
ว้า
พี่ยงอย่างพี่ยงอย่าง
ว ว้าว
พี่ยงอย่างพี่ยงอย่าง
ผมไม่หวนให้กูเลยอ่ะแซกี้อ่ะ
ว้าว โย่ ว้าว
โย่
นี่นะฮะคณะมนุษย์และสังคมศาสตร์นะฮะ ปกตินะฮะ ตอนนั้นจะเป็นพี่นุกกับพี่อ้ำนะฮะ
ดีสบายเลยเฮ้ยเขาเปลี่ยนเพราะว่าแสดงความยินดี
ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ
เขาก็เอาหูพาไปกวางแล้ว
ฝั่งขวาของผมนะฮะจะเป็น
ฟังขวา
สนามกีฬากลางราชภัฏลำปาง
เราต้องเอื่นหาตะแคงนะกู
นี่ครับสาขาชานิติศาสตร์ นี่เขาเรียกว่าลานรปศนะฮะ
ย่อมาจากอะไรครับ
และรัฐศาสตร์ประชาชนศาสตร์นะฮะนี่คือไว้จัดกิจกรรมต่างๆนะครับที่จะมีเวทีตรงนี้ถาวรนะสาขาดนตรีของเรานะครับ ได้จัด music fest ครั้งที่สองตรงนี้บริเวณนี้เลยนะครับ
แล้วครั้งที่หนึ่งเนาะ
ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ลานวิทย์ครับ
ลานวิทย์อยู่ไหนครับ
ลานวิทย์อยู่ตรงหน้าคณะวิทยาศาสตร์ครับผม เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยเป็นยูทูบเบอร์เนี่ย นี่นะฮะ คือป้ายสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยราชภัฏลำปาง อังคารหนึ่งนะฮะ ตรงนี้จะเป็นของคณะครุศาสตร์
นี่ตึกนี้ผมเคยเรียนครับ
เก่า นะฮะ ไม่เก่าหรอกครับเพอรักเราไม่เก่าเลย เฮ้ย เล่นไปแล้วโถเอ้ยบ้า อ้าว เราเจอน้องสาขาดนตรีนะฮะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วเฮ้
น้องอะไรเอ่ย
ย
เราก็หลอยถ้วยเหมือนกันนะ เราเสียงดังไปเราขอโทษด้วยนะฮะ เราก็จะจบ EP หนึ่งกันแล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามและกด subscribe กันด้วยนะฮะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้มีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนทันทีนะครับ โอเค ไปนะครับ นี่คือ EP สองนะครับ
เล่นกระซิบเลย
เราได้มาถึงตลาดละกาดด้านนะฮะ เราจะให้เอ้าเป็นพิธีกรคนต่อไปครับ
ครับผม
สวัสดีครับวันนี้พบกับอ้ำโฟไดนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวันอังคารอ่าข้างมอราชภัฏนะฮะอยู่ซอยคันคลองนะถ้าเป็นแถวบ้านผมเรียกซอยคันคลอง
มา
แล้วเราเจอเราเจอเดือนนะครับเดือนมหาลัย
เจอเดือนนะครับ
น้องทิวนะเราเจอน้องทิวนะครับก็ตอนนี้เราเรากำลังมองหาอะไรกันครับ ตอนนี้ผมเจอของกินละผมเจอแมงทอด เราให้ดูสภาพแวดล้อมทุกอย่างนะคนเต็มไปด้วยผู้คนนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้เราให้อาจารย์แมนนำไปครับ ตอนนี้เป็นจานจานเบส
อันนี้ครับจัน
อาจารย์ไก่
จันไกล อันนี้จันแมนนะครับ อันนี้จันแมน
ตากล้องเป็นจานนิวนะครับตอนนี้
ตอนนี้อาหารเยอะแยะหมดเลยนะฮะสองฝั่งนะฮะ เราแวะร้านไหนนะฮะ เราจะมาถ่ายกันอีกทีนะฮะ
โอเคครับผม